ขออนุญาตเมาภาษาไทยเวียงกันเด้อบายตอนนี้กะกำลังสิไปแอนไปเบิ่งกะไปเบิ่งเขาเนาะขออีเม่ดำามือนี้ดีสบายดีเด้อพี่น้องเบิรสุขสุขลุมสมองสวนเมื่อนี้กับพบพอกับสองสโหงเส้นเก่าเส้นเคยเนะพี่น้องตอนนี้สะนงกะอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าแล้วกะมือนี้กะสีมาอนันล่างเคยล่างซ้ำนะพี่น้อง ว่าแม่เพื่อนนั้นลงไปดำนาห้างก็ขึ้นมาลอลไรกันยังบดไออันล่างถวยล่างยังน้องสะพงกะะ็เลยสิมาล่างสะพงห้างกามาหอดท่านนั้นทางใต้กไม่ตกไม่อิงตะตัำแม่เพื่อนดำดำแค่ใตนาหน่อย ส้งกับฮังกะดำหน้าพี่น้องนั่นเขาอีเม่เขาอีเม่ดัหน้าหน้ากะได้สามให้คุนตกมือตื้นอย่างไรได้ได้หน้าสามให้กระดูจะดีจามคุค

ตะไคร้แบบสมัยโบราณเนาน้องยังแบบใส่เตาถ่านตะกี้นะ่ะใส่อันใส่พื้นเนาะใส่พื้นเป็นอันโดนเป็นโดนซุ้มเขากันแล้วก็บควันแล้วทุมทวนเนี่ยขัตับขับปอดนกึก็ส่วนลายกําลังเสียหาอันน้องแพตตี้สบายดีปะลุงม,มึงดู ายดีปลาลุงสันสิต้มหอยเนาะพี่นอ้องอาหายพัดตีต้มหอยบายหอยเดอนมันดาดมือด้ <Yeah. S 2> หอยอันะหอยโคง้งหอยปักกว้างเนาะเลือกเอามิแต่อันตัวแม่ไข่เพิ่นว่าได้จะกี้ไข่หรือบอ่ วางหมอ,อ,อ,อกเออถอกถิ่นหนุ่ยไปตอนนี้กะกำลังสิปไปแอนไปเบิงก้าไปเบิงเขาเนาะไปเบิงไปเบิงอัน เขาที่ว่าหน้าที่ว่าห้ากระดำแล้วเนาะเขาแม่ดำมาอน,นีดิย, <laughs> ยักกินยักไปบุงแต่งยังไงคบมาแต่งคือบ,บุกไปนะไม่อ้วนบางนึงนี้ไปเนะไม่อ้วนไปคือบ,บุกไปน้ำเล้นานเออน้าเดียบน้ำ <laughs> อันนี้กับบรรยากาศอยู่ไห้อยู่หน้านะ้พี่น้องยักไปบุงน้อง าไปเบื้องหน่งบ่เนียนไปเแบบิ่งหนองวะเนียนไปย่างอยากไปเบิ่งหนองขออนุญาตเว้าภาษาไทยเวียงก่อนเด้อลอดแนบัวลอดแน่ก็ว่าไปโลดคร <c oughs> ับบุ้ม อันนี้เป็นใบไม้ใบใบไม้ใบไม้ที่แห้งเอ้าเบื้องอันคองเบิ้งคลิปนี้สีวาวอันสีวาวเป็นไทเวียงเนาะเดี้ยห้แพตตีสอนเป็นแหละเป็นแหละวาวดูวาไทเวียงดูเริ่มา่าเป็นละสหงสหงสีวาวสีวาวอันน้ำลั่ง ป้าห wow, ูเอียงเนี่ยบัได้เอาอันนั้นมาคุดมาไหมนี่หูบักใหญ่ไปเบาหูบักเยือนี่นะบึงก็หูอีกกระปูสิหูอีกกระปูว๋อไปจิ้งจอกมาคุดหูจิ้อยมาคุดโอ้ยน้องเลิกบ่เลิกน้องเลิกบ่เลิกระวังพรราดขี้ต่มก็โอ้ ไม่ได <mm <mm ้ก็มันเปินนะป้าเปียกเบิดเปียกเบิด์นสันนี่นะป้าฝนตกมาเมื่อคืนนี่ก้อนี่น้องเลิกก็อ้าบวเหนีย นำลายก็ฝนตกมึงขืนเนี่ยมือก่อนทันียงกอตตีมือก่อนทันนำมีลายโอ้สิหลอดวะนอบอกไทยเวียงนี่เนาะมือก่อนทันก็มาเลยมืออก่อนทันฝนฝนตอนฝนมีตกนะมีลายปะนี่ก็ มันสิออกผู้ไทยแล้วบอกออกไทยเวียงนะนี่นะมีอ่าบอมีนั่อันนี้เลยนี่นะมันบวมกลอยน้ำเสร็จแล้วเนาะมันเลิกมันเลิกก็เลิกก็บอกไปยังเขาต้องสู้พี่นะมื้อข้นก็นุ่มไหมมันบวมยุยยุยยเออตก ว่ายน้ำฟินอย่างนั้นเว้ยว่ายน้ำเป็นผันเปียกนี่ให้มือน้องก็เป็นยังเลยมันเปียกเนาะน้ำเปียกไม่ให้มือให้ยางให้ยางมือเลยโอ้โหโคตรเย็นเลยลงไปมากระโดดอหุ่มสีแดงโต๊ะอะไรนุ่มนุ่มซุ่มซื่อ อย่าลงไปแพตตี้เป็นยังเลยมามอุย้ยเอาเซตแพตตี้เป <laughs> ็นตกลงหันนะบอด้เอาบรด้ทันได้หันนะเรียบร้อยป้ไเบิร์นะเราต้องสู้สู <c oughs> <า> <c oughs> ้สู้กับพี่ตมเอาไว้แล้วอู้ ๊บอ๊บบออากแล้วอดินมากลุ่มชื้นเห็นบอบอมีฝั่งอ่ะเออนี่เรต้องสู้ะต้องี่บอสู้นี่แลลวบคนขี่ทางพะลาดเต็มหรอขี่ฮักในเนี่ยหอยเผืนหอยผ่นพระลาด ทอไมเัวปลาดของแท้ของแท้แท้วะมาไหม่าดีไหมแมวตะโกนสิมาแล้วมาแล้วต้องสู้แต่ต้องสู้เลยต้องสู้แต่ไม่สู้ดีกว่าจะปิ้งบั๊น นั่ายังข้างอยู่นี่เลยเนาะพนตกฮะนะฝนตกเมื่อคืนนี่คือสิตกแห้งขนาดเพราะว่าอันแต่ว่ายูอันนั้นนะยูบักซองหันตกบ่แห้งบ่แห้งปันใดแต่ว่าตกเมื่อคืนหรือว่าจังแด่หรือว่าบูมเอือพอเ้าทุ่งกันนอนนอนบูมเมือทีอันนี้อันนี้อา๋น้ำหนองบ่เลิก ล่างตีนได้สมาล่างตีนให้ดีเก็บพินิ่ให้ไอ้ห้องเอาออกให้หอเอแลนโขบก่อนแล้วี <c oughs> ายานคือกัน,<ใ>นไปนลงดำตตหยแหละแดนได้ซ้ำให้เนี่นี่ให้หนึงอันนั้นให้หนึงขางทั้งปุ่นให้หนึงผูได้ซ้ำให้กับโบใหญ่ไปได้เนาะ สี่คนสามสี่คนดำไอ้อ้วนและะ้วก็อ้ายเพิ่นะกะับพ่อแม่ซัมเน่แหละขนาดพูนตกบ้างแห้งๆหนึ่งน้ำยังบ,ำยงบ่อนนึ่้ำยังบอยู่นาเลยเนาะขนาดสีย่สยเฮอันสี่ยเฮียนไตวันก้ะเน่าพ่อหน้าโบอิ่<พ>อมน้นำมันเป็นหน้าแบบหน้าโคกหน้าดิน <พอ S 1> ด่า,<ห>างเลยเม่เอยยังน้อยคนละ nói thứ men, mang yà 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 tục mặt hơi mà cả, đây cả năm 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 bye bye năm bye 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 bye, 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 bye.